นะครับก็ต้องบอกว่าวันนี้เรื่องของที่จังหวัดอุดรการหาเสียงนะครับเลือกตั้งนายกอบจจังหวัดอุดรเรียกว่าเข้มข้นฟัดกันเรียกว่าเลือดสาดเรียกว่าฟัดกันนะครับกลางเวทีแน่นอนครับว่าก็ต้องบอกว่าถ้าดูๆแล้วนะครับพรรคพรรคเพื่อไทยโดยคุณทักษิณเนี่ยเป็นคนเริ่มก่อนหรือเปล่าก็รอดูกันนะครับแต่ต่างคนต่างไม่ได้ยอมกันจริงๆนะครับ เมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด นายพิธาริมเจริญรัตน์ที่ปรึกษาประธานคณะก้าวหน้าในฐานะผู้ช่วยหาเสียงพร้อมด้วยนายชัยธวัฒน์ตุลาธนคณะกรรมการคณะก้าวหน้านางสาวพันนิกาวานิชแกนนำคณะก้าวหน้านายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนและสสพรรคประชาชนอีกหลายคนขึ้นเวทีปราศัยที่สวนสาธารณะหนองประจักษ์อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีช่วยหาเสียงให้กับนายคณิสรคุริรัมนะคุริรัง ผู้สมัครนายกอบจจังหวัดอุดรธานีจากพรรคประชาชนโดยเวทีนี้นาย